สวัสดีครับหากินลั่นทุ่งครับวันนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านนะครับ มาหว่านแหกันนะครับนี่นะครับ หว่านแหนะครับ วันนี้เราจะภารกิจเราวันนี้เราจะมาหว่านแห ผู้ชำนาญการครับนู่นไงฟิลครับฟิลคนเดิมอีกแล้วนะครับ ไม่รู้จะจะหมานหรือเปล่านะท่านผู้ชมนี่นะครับ พร้อมครับท่านฟิลครับโอเคครับฟิลคนเดิมพร้อมแล้ว จัดไปนะครับ
จักจะบาดเจ็บ
ตั้งแรกครับ ตั้งแรกแตกหรือเปล่าเราดูนะครับผม
ปลามันขึ้นไกล
รอดูนะครับท่านผู้ชม
วุบขึ้นหนึ่งหน้าวะ
นะปลาขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ
อืมขึ้นนี้ต้องมาไกลหนึ่ง
ตั้งว่าทำอะไรวะฟิวเนี่ย อ่าตั้งแรกครับผม โอ้โห
โอ้ยเจ้าลงมาอยู่
สวยงามครับไม่รู้ปลา จะอยู่หรือเปล่านะครับ กี่เซนนะแหกี่เซนนะ
สอง
แหสองเซนนะครับผม ไซส์เล็กหน่อยนะครับ
ปลา เล็ก
นี่นะครับผม บรรยากาศ ต่างจังหวัดนะครับท่านผู้ชม หากินแบบบ้านๆนะท่านผู้ชม ดูจะมีตัวท่านผู้ชมดูหรือเปล่านะครับ
ไม่ปากบุกบีอะไรวะ อู้หามจริงวะเอ๊ะ อู้ปากคำของพี่ใช่ปะ
ปลาคาบของหรือเปล่า
เออ เออไม่ปากหัวตีนเออ อู้
โอ้โหท่านผู้ชม ดูปลาครับโอ้โหครับ
ตั้งไงครับผม
ตั้งแรกครับ
ดูครับ
นี่นะครับ ถือว่ามาครับตั้งแรกครับผมโอเคนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต ปลดปลาก่อนนะครับผมตั้งแรกนะครับ ก็ได้เยอะนะครับนี่นะครับ
นี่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 
ตั้งแรกนะครับผม นี่นะครับอันนี้ ก็ได้ประมาณสิบกว่าตัวนะครับ
ไม่ต้องลง ไม่ต้องลง
ส่วนตัวเล็กก็ตัวนี้นะครับ
ไปกลับบ้านไปกลับบ้าน
นี่นะครับผม ตั้งแรกก็ถือว่าได้เยอะนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับแต่เป็นไซส์สองเซนนะครับผม ต่อไปนะครับตั้งที่สามนะครับผม โอเคนะครับตั้งที่สองนะครับผม
ที่เดิมๆนะครับ สอง
โอเคนะครับจัดไปครับผม โอ้โหสวยงามครับผม
ไม้ มันชันเลยตรงนี้หวานยาก
โอเคครับเดี๋ยวลุ้นกันครับผม โอเคครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ติด
มาทำไม
ติดต่อนะครับ เรียบร้อยนะครับ
ลึกอย่างนี้
ติดต่อแล้วนะท่านผู้ชมโอ้โห
ไหนวะ
มาดูว่าจะมีปลาหรือเปล่านะครับ
ไม่ใจ
น้ำก็ค่อนข้าง
แล้วคุณ
ลึกอยู่นะครับท่านผู้ชม ถึงน้ำแห้งนี้แต่น้ำลึกนะครับนี่นะครับ
เนี่ยไปเหยียบดิ
นี่นะครับผม
ไม่น่าถูตัวนี้ได้ไหม
มาดูจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
แต่เดินลงไปกิน
โอ้โห
พอได้อยู่นะครับ นี่ครับ
ได้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับตั้งนี้นะครับ
โอ้ตัวใหญ่เติบเลย
เยอะเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมโอ้โหได้ปรากฏตัวตัวนะครับใหญ่นะครับผม โอเคครับผมขออนุญาตปลดปลานะครับ
นี่ตัวหนึ่งอู้อยู่น้ำปลามีหางเลย
นี่นะครับ ตั้งที่สองนะครับถือว่า
นั่นคุณ
เยอะนะครับ ประมาณยี่สิบตัวนะครับ
เยอะไปยี่สิบโล
โอเคนะครับลุ้นกันต่อครับผม โอเคนะครับนี่นะครับ นักประดาน้ำของเรานะครับผม <laughs> ชอบจังเรื่องเล่นน้ำนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ครั้งที่สามนะครับผม
รอบ รอบสุดท้ายแล้วครับ
รอบสุดท้าย
จะได้มาใช้ต่อ
ที่เดิมเพราะว่าปลาขึ้นที่เดิมนะครับจัดไปเลยครับ
บัวเอ้ยบัว อู้เสียง พันอะไรวะ
สวยสวย
มีกันบัว
ใช้ได้
โอ้หกเหลี่ยมเลยไหม
ลุ้นครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ
กระโดดใส่แห้งนะแบบ
ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสาม โดยประมาณ มีตัวหรือเปล่านะครับ ลุ้นไปแล้วนะครับผม
อู้ปลาอะไรวะ
นั่นไง
อู้บินเลยใช่ไหม อู้ปลาอะไรวะบินเลยแฮงดีอ่ะ โอ้โหแทบอันนี้เลย
โอ้โหปลาเต็มเลย
หลุดไปวะ
ไหนปลาอะไร
ไม่รู้ปลาดึงดึกตึกตึกตึกอยู่
มีตัวนะครับผม
สองสามตัวไป ตัวสุดท้ายก็เป็นยังดอก
ปลาโหลด
โอเคนะครับผม ประมาณสี่ห้าตัวนะครับผม จะปลดปลาสักครู่นะครับ
โอ้เธอที่
ก็โอเคนะครับ นี่นะครับ ประมาณหว่านสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่า ได้เยอะอยู่นะครับ กับข้าวมื้อหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมสองมื้อเลยแหละ โอเคนะครับ นี่ก็หมดเวลาแล้วนะครับ
กินวันละตัวก็ได้
นี่หมดเวลาครับผม นี่ครับบรรยากาศเดี๋ยวพาชมบรรยากาศนะครับ ก่อนกลับนะครับผม
ไปโบสถ์ลงมาตอนเช้าสบาย
นี่นะครับ บรรยากาศดีนะท่านผู้ชม อันนี้ยังร้อนนะครับ ประมาณบ่ายสาม เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปใส่เบ็ดกันนะครับท่านผู้ชม รอชมนะครับผม คลิปต่อไปนะครับ วันนี้เรามาหว่านปลาก่อนนะครับ คั่นเวลานะครับ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ อ่า ฟิลและ
ครับ
โอเคนะครับผม
ก็มีแค่นี้แหละครับผม ต่อไปก็ใส่เบ็ดต่อ
โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ครับ